ใครเป็นแฟนคลับของคุณณเดชน์นะครับ หลังจากบวชตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะลาสิกขาแล้วค่ะ
สึกแล้วลาสิกขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่วัดป่ามัชฌิมวาสที่กาฬสินธุ์นะครับ คือหลังจากที่คุณณเดชน์เนี่ยจริงๆบวชในโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 1 ธันวาคมที่ผ่านมาที่วัดนาหลวงที่อุดรธานีครับแต่ว่ามาปฏิบัติธรรมและมาลาสิกขาที่นี่ครับที่วัดป่ามัชฌิมวาสนะครับเมื่อวันที่
ค่ะ
13 ธันวาคมที่ผ่านมาคือ มาจำพรรษาที่เนี่ยวันที่ 13 แต่ว่าวันนี้ลาสิกขาตั้งแต่เช้าตรู่คือ 6 โมงเช้า
ใช่ก็มีคุณแม่แก้วแล้วก็มีแฟนคลับที่ทราบข่าวนะคะมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะหลวงปู่ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดมัชฌิมาวาสเนี่ยก็บอกว่าตอนที่พระณเดชน์บวชเป็นพระเนี่ยมีความตั้งใจในการฝึกปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดเลยนะไม่ถือตัวเองไม่ถือตนตั้งใจฝึกจิตสมาธิแล้วครองตนอย่างสมถะนะคะทำตามแนวทางของพระพุทธองค์เลยก็
ครับ
บอกเลยว่าเป็นที่เลื่อมใสของญาติโยมมากๆเลยนะคะด้านของพระเอกหนุ่มณเดชน์ก็บอกว่าหลังลาสิกขาแล้วเนี่ยจะนำหลักธรรมข้อคิดที่ได้จากการบวชเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
เรียกว่าอุปสมบทนะครับได้มาศึกษาในเรื่องของพระธรรมในการบวชเป็นพระเนี่ย ก็มีข้อคิดคติประจำใจอะไรเยอะแยะมากมายเลยที่ได้จาก การที่เรามาสร้างสติพอสร้างสติมันก็จะเกิดสมาธิพอเกิดสมาธิก็เกิดปัญญา มันก็เป็นองค์ความรู้องค์ความ เขาเรียกว่า องค์ความรู้ที่น้อมนำที่เอามาใช้ในสังคมในปัจจุบันได้ ก็มันต้องมาสัมผัสกันเองนะเหมือนที่เขาบอกว่าต้องมา เรียนรู้กับตนเองเนี่ยเวลามาบวชมาอะไรเนี่ยก็ต้องมาสัมผัสเองแล้วก็จะรู้เองว่าสิ่งที่ได้จากการมาบวชสิ่งที่ได้จากการมาถือศีลมาอะไรเงี้ยมันมีคุณประโยชน์กับการใช้ชีวิตอยู่ค่อนข้างมากเลยในการที่ไป เผชิญโลกเป็นความรู้เป็นองค์ความรู้ที่หาจากใบปริญญาไม่ได้ ต้องมาหาด้วยตัวเองเท่านั้น
อนุโมทนาบุญกับพระณเดชน์ด้วยนะคะตอนนี้เป็นทิดณเดชน์แล้วและทิดบอกว่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนด้วย
ครับ